ฟังไว้ก่อนนะยามมีอยู่เจ็ดจริงไหมครับ ไล่อย่างนี้ดีกว่าเพื่อความเข้าใจสมมุติว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เปิดหน้าต่อไป เปิดเป็นแผ่นที่สาม โชคเตรียมให้พี่เขียนเละกันแล้ว เห็นไหม โชคเป็นน้องชายที่น่ารักมากเลยนะพ็อปเยอะมากเลยเห็นไหม เพราะถ้ารู้พวกพี่มานั่งทำกันเองเป็นไงบ้าง จบข่าว ในเมื่อน้องชายเต็มที่กับพี่สาวและพี่ชายพี่ชายพี่สาวก็รุณาเมตตาเต็มที่กับตัวเองด้วยนะครับผม พี่ครับยกอันแรกมาเลย หนึ่งพี่เขียนตามนี้ก่อนนะหนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม เห็นไหมครับมันมีแค่เจ็ดดาวแต่ยามมีแปดช่องแสดงว่าก็กลับมาซ้ำยามต้นกับยามปลายเป็นดาวเดียวกันก็คือเป็นยามประจำวัน ฟังไว้ก่อนถ้าอาทิตย์ หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่งแสดงว่ายามหนึ่งกับยามหนึ่งเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมครับ ดาวมีเจ็ดดวงแต่ช่วงยามมีแปดช่วงแสดงว่า พี่ก็ต้องอะไรมันมาซ้ำกับยามเริ่มต้นยามแรก พูดง่ายๆยามช่วงที่หนึ่งก็คือยามที่ลงด้วย วันนั้นเป็นวันอะไรเข้าใจไหม หรือเขาเกิดวันอะไรเราต้องการไล่ลัคนาของเขาก็เอาวันเกิดเขามาเป็นตัวตั้งเมื่อเกิดวันอาทิตย์ก็วันอาทิตย์เป็นหนึ่ง และฟังไว้ก่อนนะครับยามที่หนึ่ง ช่วงที่หนึ่งกับช่วงสุดท้ายคือยามช่วงที่แปด จะเป็นตัวเลขเดียวกันเสมอ เพราะอะไรรู้ไหมเวลาไล่ตัวเลขเจ็ดตัวแล้วนะครับมันก็จะย้อนกลับพี่ลองดูไซเคิลวงกลม ฟังไว้ก่อนนะเริ่มต้นด้วยตัวเลขใดนับไปแปดช่วงก็จะจบด้วยตัวเลขนั้น ดังนั้นที่ให้เขียนเหรียญวงกลมเห็นยัง เพราะถ้าพี่เขียนเป็นแนวยาวอ่ะหนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สามมันเป็นแนวบรรทัดมันไม่ได้มาเชื่อมเข้าใจไหมครับดังนั้นพี่ต้องเขียนเป็นวงกลมเวลาวงกลมอ่ะคราวนี้ ดูแผ่นต่อไป ไหมครับรูปต่อไปรูปต่อไปขอโทษครับ พี่ก็ขยับมาเป็นรูปต่อไปนะครับรูปต่อไปตรงนี้นะพี่ ถือว่าเป็นวันจันทร์ วันจันทร์หรือเขาเกิดวันจันทร์ ก็เป็นอะไร สอง สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ สอง เขียนสอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ สองทิกง่ายๆทิกง่ายๆวันที่ต้องการดูวันอะไร แล้วพี่ก็ไปไล่ตามวงกลมตามเหรียญพี่นั่งก็นั่งไล่ไปแล้วก็จบด้วยอันสุดท้ายก็ต้องมาซ้ำที่ตัวเลขเหรียญที่พี่เริ่ม ทุกคนเข้าใจข้อนี้ไหม พี่ก็ต้องเขียนอะไร สองอะไรนะโชคลืม สองเจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่สองอ่ะเขียนไปนี่คือเราเรียกต้น ยามเริ่มว่ายามประจำวันจันทร์กับคนที่เกิดวันจันทร์ ฟังไว้ก่อนนะเวลาเราไล่ดวงเกิดคนนะเวลาเราต้องการหาลัคนาเราต้องใช้วันเกิดของมาตั้งคือวันจันทร์จริงไหมแต่ถ้าเราต้องการจับยามในวันจันทร์ สมมติวันนี้เป็นวันจันทร์ก็ต้องตั้งเลขสองที่ยามแรก เข้าใจข้อนี้ไหมครับต่อไป ยามอังคาร สามหนึ่ง หกสี่สองเจ็ดห้าสาม พี่จะเริ่มจับทิศอะไรได้แล้ว เห็นไหมครับยามหนึ่งกับยามแปดเป็นยามประจำวัน ใช่ไหมเอ่ย พี่ครับ ยามไม่มีคำว่าพุธกลางคืนนะพุธกลางวันพุธกลางคืนนับเป็นพุธ พุธเดียวนะ เลขสี่ตัวเดียว อ่ะต่อไปก็คือลองดาวพุธบ้าง สี่สองเจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่ สี่สองเจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่ โอเค พี่ครับไหนๆก็เขียนขนาดนี้ก็เขียนห้าหกไปด้วยเลย เพราะสอนไปสอนมาโชคเริ่มงงเองแล้ว ถ้าใครถ้าใครสับสนกลับไปดูยามเหรียญบาทที่พี่เขียนใหม่ มันวงกลมยังไงให้เริ่มต้นตรงนั้น พี่ก็ตั้งวันพฤหัสไปใหม่วันศุกร์ไปใหม่ แผ่นแรกแผ่นนี้เราเรียกว่าเดินยามกลางวันเข้าใจไหม ตั้งยามประจำวันนั้นหรือวันที่เขาเกิดวันนั้นในช่วงเวลากลางวันแสดงว่าเขาต้องเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไม่เกินหกโมงเย็น หรือเราจะตั้งยามเพื่อจับลูกค้าหรือไล่ลูกค้าดูนะครับหรือใครโทรเข้ามาหรืออะไรมาหาเราเราก็ต้องตั้งไว้ตอน หกโมงเช้าไม่เกินหกโมงเย็น ในวันนั้นที่เราต้องการดู ต่อไปแผ่นที่สอง คราวนี้เป็นยามกลางคืนนะ ยามกลางคืนพี่ก็ต้องเอาตัวแรกก่อนเลย เป็นแผ่นใหม่ไปเลยนะครับผม หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดสี่หนึ่ง ถ้าใครไม่ได้เปิดมาหน้าแรกมาดูอะไรมาดูไอเหรียญที่พี่เขียนน่ะ หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่ง เหมือนเดิมครับผม เดินตามเข็มนาฬิกาปกติครับผม หนึ่งห้า สองหกสามเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่ง หนึ่งห้า สอง โอเค พี่ครับไล่ไปหกวันเลย วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์เลย พี่รู้ไหมพวกพี่แทบจะท่องยามกันได้ไกลๆเลยนะเพราะเริ่มคุ้นละ
อันนี้หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าใช่ไหม
อันนี้หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าใช่ครับ แต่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  ยามนี้คือเก้าสิบนาทีใช่ไหมแต่ละช่อง ยามนี้คือแต่ละช่องคือเก้าสิบนาทีแต่เวลาพี่ จะใช้โชคจะสอนเทคนิคการจำให้ ในการไล่เวลา ในการไล่เวลาในการไล่เวลา ฟังไว้ก่อนนะครับช่วงเวลา บางครั้งพี่ตัดพี่ก็ต้องจำให้ได้ว่าแปดช่วงมันอยู่ตรงไหนบ้างจริงไหมแต่ในเทคนิคการจำเช้าสายบ่ายเย็น ได้ยินเห็นนาฬิกาปุ๊บเรารู้เลยว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงเช้าสายบ่ายเย็น เช้าก็แปลว่าหกโมงไม่เกินเก้าโมง สายเช้าสายช่องเนี้ยเช้า กลับมาเขียนแผ่นแรกเลยก็ได้หรือว่าไอ้แผ่นที่สองแผ่นใหญ่อยู่ ก็คือเช้าสาย บ่ายเย็น เพราะอะไรรู้ไหมสมมุตินะครับ พี่จะได้รู้ไงว่าหกเช้าก็กินสามชั่วโมงสองยาม สายก็กินสามชั่วโมงสองยาม บ่ายก็กินสามชั่วโมงสองยามเย็นก็กินสามชั่วโมงสองยามก็แปลว่าอะไรรู้ไหมช่วงเช้าเนี่ย ตัวเลขนาฬิกานะครับหกโมงไม่เกินเก้าโมงในช่วงเวลาที่ลูกค้าเข้ามา มันต้องอยู่เช้าแน่ นึกออกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกินเก้าโมงไปแล้วไม่เกินเที่ยงมันต้องอยู่สองยามตรงนี้แน่ ก็คืออยู่ในช่วงสายแต่ถ้าหลังเที่ยงไปแล้วหลังเที่ยงไปไม่เกินบ่ายสามรู้เลยต้องอยู่ช่วงที่ห้ากับช่วงที่หกร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหม ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะพี่จะงงในอนาคตคืออะไรไหมช่วงไหนวะหนึ่งหกสี่สองเจ็ดห้าสามก็จะนั่งคำนวณในใจแต่กลายเป็นว่าให้พี่ตัดไปเลยว่า ฟังไว้ก่อนนะหกโมงเช้าถึงเก้าโมงไม่เกินเก้าโมง ช่วงช่วงยามหนึ่งกับยามสอง แบ่งกันแค่อะไรรู้ไหมเจ็ดโมงครึ่ง ถ้าก่อนเจ็ดโมงครึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งเป็นยามหนึ่งหลังเจ็ดโมงครึ่งแต่ไม่เกินเก้าโมง พี่ครับบังคับเขียน ช่องนี้เลยนะเขียนอย่างนี้นะครับ หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงครึ่ง เขียนที่หน้าแรกเลยก็ได้ครับพี่ แผ่นแรกที่พี่เขียนอันเต็มๆเลยก็ได้ ช่องนี้นะครับเขียนไปเลยนะครับว่าหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงครึ่ง ยามช่วงที่สอง เจ็ดโมงครึ่ง ถึงเก้าโมง ยามช่วงที่สอง เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงยามช่วงที่สาม เก้าโมงถึงสิบโมงครึ่ง ยามช่วงที่สี่ สิบครึ่งถึงเที่ยง ยามช่วงที่ห้า เที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่ง ยามช่วงที่หก บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสาม ยามช่วงที่เจ็ด บ่ายสามถึงสี่โมงครึ่ง และยามแปดช่วงสุดท้ายสี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น จริงๆอ่ะโชคใช้เวลาเต็มเต็มครึ่งครึ่งหรือกับเต็มนะจริงๆมันคืออะไรรู้ไหม หกโมงหนึ่งวินาที จนถึงเจ็ดโมงยี่สิบเก้ากับห้าสิบเก้าวินาทีนะ ก็คือเวลามันสามสิบปุ๊บมันก็แปลว่าเศษวินาทีมันรันแล้วจริงไหมมันขยับมาตรงนี้แล้วจริงไหมครับดังนั้นไม่ต้องเสถียรกับมันเป๊ะๆเอาเวลาโดยที่มันรู้สึกว่ามันหลักๆอยู่ในโซนไหนแค่นั้นจบเข้าใจไหมไม่ต้องแปลว่าหนึ่งเกินมาหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไม่ใช่แค่เกินมาหนึ่งวินาทีก็แปลว่าเข้านาทีนั้นไหม ก็ถือว่าเริ่มได้แล้วหกโมงตรงกับหกโมงตรงไม่ต้องเป็นหนึ่งนาทีนะกับหนึ่งวินาทีก็ถือว่าขึ้นหกโมงแล้วจริงไหม แต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาบอกว่าต้องหกโมงหนึ่งนาทีเข้าใจไหม จริงๆอ่ะหกโมงไปแล้วหกโมงเป๊ะๆจะหนึ่งวินาทีหรือครึ่งวินาทีก็ถือว่าหกโมงแล้วเท่ากัน ดังนั้นเอาเวลาเต็มอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายพี่จะมองอะไรได้รู้ไหมพี่ครับพี่ต้องจำพี่ต้องจำอะไรก่อนรู้ไหมสิ่งที่พี่จะต้องจำ สำคัญที่สุดที่โชคให้แต่พี่ตีเส้นเนี้ยจำได้ไหม เส้นเนี้ยมันเป็นแบ่งเช้าสายบ่ายเย็นก็แปลว่าอะไรนะเก้าโมงเที่ยงบ่ายสาม แล้วก็หกโมง เก้าโมงเที่ยงบ่ายสามแล้วก็หกโมงพวกนี้เราเรียกว่าแบ่งครึ่งใหญ่ นึกออกใช่ไหมครับเช้าสายบ่ายเย็นเราเรียกว่าแบ่งครึ่งใหญ่แต่แต่แบ่งครึ่งเล็กเห็นไหมครึ่งก็ต้องครึ่งของครึ่งอีกเห็นไหม ครึ่งเล็กก็กลายเป็นว่าฟังไว้ก่อนนะครึ่งใหญ่มันมีหก เก้า สิบสอง สาม ตัวเลขเห็นไหม หก เก้า สิบสองแล้วก็สามนั้นเดี๋ยวเรียกว่าแบ่งครึ่งใหญ่จริงไหมครับตัวเลข เครื่องหมายบวกแต่เวลาเป็นเครื่องหมายคูณมันจะอยู่ระหว่างกลาง เห็นไหมเครื่องหมายคูณไหมเครื่องหมายคูณไหม เครื่องหมายคูณเมื่อไหร่นะครับมันจะแบ่งซอยเป็นครึ่งชั่วโมง เครื่องหมายบวกเมื่อไหร่จะเต็มชั่วโมงเห็นไหม ดูเครื่องหมายบวกเต็มชั่วโมงไหม เครื่องหมายคูณ ครึ่งแบ่งครึ่งชั่วโมง ดังนั้นเราเข้าใจในเทคนิคนี้ให้ได้แล้วพี่จะจำได้ง่าย เพราะสุดท้ายนะครับมันแปลว่าอะไรสมมติสมมติโชคใช้คำนี้ สิบโมงตรง สิบโมงตรง พิจารณาตามนี้นะสิบโมงตรงแสดงว่าเกินเก้าโมงแต่ไม่เกินสิบโมงครึ่ง แสดงว่าต้องอยู่ช่วงนี้ ลูกค้าเข้ามาหาหรือเขาเกิดช่วงสิบโมง มันก็คิดโดยอัตโนมัติเลยนะครับเกินเก้าโมงแสดงว่าสิบโมงเนี่ยช่วงบ่ายช่วงช่วงสายเก้าโมงถึงเที่ยงจริงไหมครับ เนี่ยเก้าโมงถึงเที่ยง แสดงว่าสิบโมง มันไม่ก่อนเที่ยงแสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่แต่มันเกินสิบครึ่งไหม ถ้าเกินสิบครึ่งมันต้องมาตรงนี้แน่ถ้าไม่เกินสิบครึ่งลดลงมา วิธีกองหาช่วงยามให้แม่นๆ วิธีการกองหาช่วงยามให้แม่นก็คือลดครึ่งชั่วโมงมันลงมา ถ้าเกินสิบครึ่งก็แปลว่าต้องมาช่องนี้เลยแล้ว ถ้าสิบโมงตรงไม่เกินไม่เกินครึ่งยังไงก็ต้องมาอยู่ช่วงที่สามสมมุติ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที